ผมนะ หลังจาก หลวงตาไม่สบายวันนั้นตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็มา ออกบิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะ หลวงตาก็อาการดีขึ้นแล้วครับผม
โยมปล่อยเดี๋ยวมาที่
นี่
ตอนที่
หลวงตาก็อาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บิณฑบาต
ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังเจริญพรโยมอยู่เย็นเป็นสุขนะ
สาธุ
ตัดกล้วยมาตัดสุกแล้วบอกอัดมาด้วยนะ
หมวยก็จองแล้ว มันเป็นกล้วยนางนางยาง
ว่านางยางไม่เอานึกนะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นกล้วยนางยางของพ่อ
สวัสดีครับ
จ้าดีจ้า
หลวงตา
<laughs>
อาการเป็นยังไงบ้าง
ดี
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับผมตาว่าอาการดีขึ้นแล้วครับผม โอเคครับผม
บอกประโยมเขาบอกอาการค่อยชั่วขึ้นแล้วล่ะ
อืม
ดีออกเดินบาได้แล้ว
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจหลวงตาตอนนี้หลวงตาอาการดีขึ้นแล้วครับผม
ก็ขอให้โยมกลับไปหาเขาก็แล้วกัน
ตอนนี้ก็เป็นหลังที่สามครับผม
ไม่เป็นไรถ้าล้มโยมเผินอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัว
เอาไม่ต้องกลัว
ตอนนี้ป้าเพิ่นก็ออกกำลังกายที่เช้าเลยครับผม
สู้ๆค่ะ
นู่นยายก็แปดสิบกว่าแล้วครับผมยังแข็งแรงอยู่ครับผม จ้า บายดีไหม
ไม่ได้ยินจ้ะ
แกไม่ค่อยได้ยินครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันทันติอายุ
สวัสดีครับนะหลังจากเรา นะครับผม หลวงตาก็อาการดีขึ้นนะครับผม ก็ หลวงตาออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับอยากให้อัปเดตหลวงตาวันนี้ก็มีโอกาสไปเราพอหลวงตาบิณฑบาตก็ หลวงตาก็อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังเหนื่อยนะครับผมเมื่อกี้ก็เดินไป ในหมู่บ้านนะครับผมก็ ไปแค่ไอ ไปแค่ไอ ศาลเจ้าพ่อดำนะครับผมก็โยมแกมารอเต็มเลยนะครับผมก็เดินแค่นั้นครับผม แกบอกว่าเดินไป ไป ขึ้นควนนิดนึงก็เหนื่อยก็อาการ ก็ดีขึ้นนะครับผม นะก็ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจหลวงตาตอนนี้ อาการหลวงตาก็ดีขึ้นแล้วครับผมนะก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ พวกเราแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจหลวงตาก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะครับผมนะ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจหลวงตาหลวงตาก็ อาการดีขึ้นแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมอาจารย์เพชรขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวก็ เดี๋ยวก็ออกปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์เพชรด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับผมสวัสดีในปีหกแปดนะครับผม ใครที่ดูคลิปอาจารย์เพชรก็ขอให้พี่น้องอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะครับผม เฮงๆรวยๆในปีหกแปดนะครับผมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ